อย่ามัวจมไปกับความคิดแบบนั้น อย่าไปกลัวในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิด
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในรายการที่ สี่สองศูนย์ วิ่งข้ามรั้วหกสิบเมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชายรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่หนึ่ง ปฏิพลมิ่งสกุล โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง ช่องวิ่งที่สอง ชัยพรทองรอง โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ช่องวิ่งที่สาม บุญเลิศ เจริญศิริ โรงเรียนศรีพไทยสมัน ช่องวิ่งที่สี่ เกียรติวิสุทธิ์อุเทศ โรงเรียนชุมพลโพนพิสัย ช่องวิ่งที่ห้า รัตตัญญากาดีวงศ์ โรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางทีม เอ ช่องวิ่งที่หก สรายุทธมากถึง โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชทีม บี ช่องวิ่งที่เจ็ด ณัชนนท์พิมพ์กมลธรรม โรงเรียนชุมพลโพนพิสัย และช่องวิ่งที่แปด ภัทรวัฒน์จันทนะ โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร
ลองทำดูให้เราได้รู้สักครั้ง ด้วยพลังด้วยความมุ่งมั่นของตัวเอง สิ่งที่คิดมันอาจไม่ใช่ความฝัน ข้ามกำแพงไปสู่จุดนั้นด้วยความจริงขอ เพียงลอง
เอาแล้วเมาเอาเร็ว
เปิด
เอาเร็ว
ใจ
เอาเร็ว
ลองคิดใหม่ เพื่อก้าวไป เชื่อในสิ่งที่หวังเชื่อในสิ่งที่ทำลองกันดูสักครั้ง